มันโยกเมื่อคืน
ไหนโอ้ยเลือดไหลเลยไหนขอดูฟันหน่อยค่ะใครถอนให้ใครใครทำตาทำอะไรให้คะ
ตา ตา ตางัดออกให้
ตางัดออกให้หมดแล้วขอดูหน่อยค่ะโอ้ยเป็นสาวฟันหลอดเลือดยังไหลอยู่เลย เฮ้ยโอ้ย เจ็บไหมคะ
<laughs>
แค่นี้จริงๆนะคะการเล่น POPCAT
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ทำอะไรคะ ว้ายฟันหลอ อ้าวเดี๋ยวเมื่อวานฟันข้างล่างไม่ใช่เหรอที่เราไปหาหมอ แล้วทำไม อันนี้ มันโยกเหรอลูก
มันโยกเมื่อคืน
ไหนโอ้ยเลือดไหลเลยไหนขอดูฟันหน่อยค่ะใครถอนให้ใครใครทำตาทำอะไรให้คะ
ตา ตา ตางัดออกให้
ตางัดออกให้อันนี้คือซี่ที่สองนะคะ ซี่ที่สอง ฟันน้ำนมหลุดแล้วขอดูหน่อยค่ะอุ้ยเป็นสาวฟันหลอดเลือดยังไหลอยู่เลย เฮ้ยโอ้ย เจ็บไหมคะ
ไม
มันเพิ่งรู้สึกเมื่อคืนใช่ไหมแล้วพอเช้ามาดาไปบอกบอกบอกตาว่าไง
่ ให้ถอนให้
บอกตาว่าให้ถอนให้
อืม
เรียนเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะเหลืออีกสองค่ะ
ไปเรียนต่อนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายคลิป น้องจะทำอะไรโชว์นะวันเนี้ย
เล่น POPCAT ค่ะ
โอเคไปเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวพักเลือดไหลไปบ้วนปากใหม่นะคะ
ค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
<laughs> ตอนนี้น้องอันดาก็เรียนเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเล่น เจ้า POPCAT ที่กำลังฮิตฮิตกันอยู่นะคะ
แม่ชอบจังเลยอ่ะฟันหลอแบบนี้น่ารักจังเลย อ่ามา
ที่กำลังเป็นกระแสนี่นะ
POPCAT ใช่ไหมคะเขาเขาเขาเล่นกันเพื่ออะไรอ่ะลูก
เล่นกัน ก็เอาไว้เล่นกันเพื่อคลายเครียดนะคะ
เหรอเขาฮิตกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเล่นยังไงคะแค่นี้เหรอ
ใช่
แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมัน <laughs> แล้วเล่นได้อะไรอะคะ
เล่นได้
อันดาแม่ให้ตอนนี้แม่ให้อันดาเล่นแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะ
ไม่ไม่ให้เล่นเกม
แม่ไม่ให้เล่นเกม เพราะว่าอันดาชอบเล่นไม่รู้เวลาแล้ว POPCAT มันเล่นแล้วมันอะไรคะมันมีคะแนน อ๋อมันเป็นแบบ
คะแนนแต่ละประเทศ
ประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ อันนี้ใช่ไหม
โอ้คะแนนมันหมุนเรื่อยๆเลยนี่นะนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรา
หมุนติ้ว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 
เราก็ต้องช่วยคนอื่นเขากดกันด้วยนะ
ตอนนี้อะไรเป็นอันดับหนึ่งคะ
อืมไต้หวันค่ะ
ไต้หวันเหรอไทยแลนด์อันดับสองเมื่อวานไทยแลนด์อันดับ ไทยแลนด์อันดับสองฮ่องกงอันดับสามเอามาค่ะอันดาเล่นให้ดูหน่อยค่ะวางค่ะวางไม่ต้องโชว์คะแนนอ่า นี่นะคะ
กี่นิ้วมันก็จะขึ้นถ้าเรากดสิบนิ้วมันก็จะขึ้นสิบเลยนะคะ
โอ้ แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แค่นี้จริงๆใช่ไหม
ถ้ากดตรงนี้มันจะแชร์เพื่อนได้นะคะแชร์ให้ ใครดู
แชร์แบบให้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอให้มาช่วยกัน อัพคะแนนเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ขอดูหน้าเลยค่ะ สดๆร้อนๆนะคะไปหาหมอมาซี่เมื่อวานคือซี่ด้านล่างแต่วันนี้ด้านบนไปก่อนแล้วค่ะโบกมือลา
เพราะว่าเมื่อคืนน่ะเราเมื่อคืนน้องอันดาลองไปโยกทุกซี่ว่าเห็นซี่นี้โยกวันนี้ก็เลยบอกว่าตอนเช้าให้ตา ดันเอาออกตอนพักใช่ไหมคะพอเอาออกตอนพักน้องอันดานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
นะคะและตาก็บอกว่าขอดูหน่อยแล้วอยู่ดีๆมันก็ดันออกไปเลยอะค่ะ
ดันออกไปเลยเหรอคะ อ่าโอเค ปั๊ม
นี่นะ
แค่นี้แล้วมันก็คะแนนขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าคนเล่นๆมันก็จะเป็นคะแนนรวมที่อันดาเปิดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเอาหนูคะแนนวิ่ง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 อย่างเดียว
นี่ค่ะคนกดกัน นี่นะคะข้างล่างข้างล่างก็มีค่ะ มีหลายประเทศค่ะ นี่นะคะก็จะ
อ๋อเนี่ยเหรอที่กำลังเป็นกระแสที่แบบ ติดเทรนเลยใช่ไหมคะแบบ
ความจริงมันมีหมาด้วยนะคะแต่น้องอันดามันต้องใส่ชื่ออีเมลก่อนนะคะน้องอันดาก็เลยเล่นอันนี้ไปก่อนนะคะ นี่นะคะเล่นเล่นก็ น้องอันดาก็เพลินค่ะเพลิน
เพลินดีใช่ไหม
ใช่ค่ะเพลิน
แค่นี้จริงๆนะคะการเล่นคือแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว
ค่ะ ใช่ อ้าวเฮ้ยกดผิด
อันนี้ ให้เล่นได้เพราะว่าพักตอนนี้เรียนเสร็จแล้วพัก
ในอินเทอร์เน็ตนะคะ search หา
search เข้าไปว่าอะไรนะคะ
คำ PopCat นี้ค่ะ
PopCat เนี่ยค่ะแล้วมันจะขึ้นลิงก์มาให้หนูกดใช่ไหม
นี่นะคะพิมพ์คำนี้ค่ะแล้วจะเห็นคำนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เคลื่อนมาข้างล่างค่ะแล้วก็จะเจอเพจนี้เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อเป็น PopCat โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยหนูนี่เก่งนะคะเรื่องเรียนเก่งแบบนี้ไหมคะเนี่ยจะโดนตีนะคะแม่ชอบฟันหล่อจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องหล่ออีกแน่เลย แค่นี้จริงๆนะคะการเล่น PopCat ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆมันก็จะเพลินแหละ จิ้มจิ้มหน้าแมวจิ้มปากแมว
น้องไอด้าชอบค่ะพอน้องไอด้าเห็นอย่างนี้น้องอันดาก็ไม่หัวน้องไอด้าก็ไม่หัวเราะนะคะพอน้องอันดาจิ้มค้างไว้นะคะน้องไอด้าวิ่งหนีเลยค่ะ ประมาณนี้จริงๆนะคะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแค่ มาโชว์ฟันหลอ ซี่ นี้แล้วก็ น้องอันที่จริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปโชว์ฟันหลอ
ใช่
ตั้งใจจะมาถ่าย ว่า POPCAT ที่เขากำลังติดเทรนด์
ป๊อปแคท ใช่ค่ะ
แต่พอดีฟันหลอ
ใช่
พอดี
<laughs> ก็เลยถ่ายรวมกันเลยค่ะ
ถ่ายรวมกันเลยค่ะโอเคนะคะ
จบคลิปเลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งยิงกุ้งยิงและกดติดตามให้น้องอันดาด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เงี้ยว
Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money.